พม.เปิดช่องทางออนไลน์ให้ผู้เดือดร้อนโควิด สิบเก้า ยื่นขอเงิน สามพัน บาท โอนเข้าบัญชีภายใน ห้า วัน สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านค่ะ สืบเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดระลอกนี้ กินระยะเวลายาวนานกว่าครั้งก่อนๆ ทำให้ผู้คนประสบความเดือดร้อนมาก โดยเฉพาะประเด็นเรื่องปากท้องและเงินทองไม่มี เนื่องจากรายได้ลดลง ทำงานไม่ได้ บางรายถูกเลิกจ้างนั้น นายสุทธิจันทวงศ์ อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เปิดเผยว่า เนื่องด้วยประชาชนสามารถเข้าถึงมาตรการช่วยเหลือของรัฐผ่านระบบออนไลน์ เช่น โครงการเราชนะ โครงการคนละครึ่ง และโครงการอื่นๆ พม.จึงได้เปิดบริการยื่นขอรับเงินช่วยเหลือออนไลน์ หรือ e-service เพื่อให้ประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า เช่น รายได้ไม่เพียงพอต่อการครองชีพ ไม่มีงานทำ มีหนี้สิน หรือป่วยเป็นโรคร้ายแรงเป็นต้นนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกยื่นคำขอรับบริการในเว็บไซต์กรม พส นายสุทธิกล่าวอีกว่า จากนั้นกรอกข้อมูลส่วนบุคคล เช่น ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด เลขบัตรประชาชน ที่อยู่ พร้อมแนบไฟล์เอกสาร เช่น บัตรประชาชน ก่อนให้ระบุสภาพความเดือดร้อน และสิ่งที่อยากขอความช่วยเหลือ เช่น ไม่มีงาน อยากให้ช่วยจัดหาอาชีพให้ ไม่มีเงินทุนประกอบอาชีพ อยากกลับภูมิลำเนา แต่ไม่มีค่าเดินทาง เป็นผู้ติดเชื้อเอดส์ ต้องการถุงยังชีพ และอื่นๆ แล้วกดส่งนะคะ ต่อมาจะเข้าสู่ขั้นตอนการรับและตรวจเคส โดยเจ้าหน้าที่ พส จะตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น ด้วยการโทรกลับไปสอบถามสภาพปัญหาและความต้องการเบื้องต้น แล้วนัดวันที่ผู้ร้องสะดวก เพื่อส่งนักสังคมสงเคราะห์ลงเยี่ยมบ้าน แต่ในช่วงนี้ที่โควิด สิบเก้า ระบาดหนัก จะใช้วิธีให้อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่อยู่ในชุมชนอยู่แล้ว เข้าไปเยี่ยมบ้านแทนและแจ้งข้อมูลมาให้นักสังคมสงเคราะห์อีกที เพื่อใส่ข้อมูลการเยี่ยมบ้านเข้ามาในระบบ จากนั้นจะพิจารณาว่าผู้ร้องมีคุณสมบัติได้รับเงิน สามพัน บาท ซึ่งเป็นเงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อย ที่ให้ครั้งละไม่เกิน สามพัน บาท ได้ไม่เกิน สาม ครั้งต่อปีหรือไม่นะคะ ส่วนกรณีถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ จะใช้สิทธิ์ขอเงิน สามพัน บาทได้หรือไม่นั้น นายสุทธิกล่าวว่า หากตรวจสอบแล้วว่าเป็นผู้เดือดร้อนและยากจนจริง สามารถรับเงินในส่วนนี้ได้นะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เราจะแจ้งตอนลงเยี่ยมบ้านเลยว่าไม่ได้เพราะอะไรนะคะ อย่างเคยมีกรณีผู้สูงอายุท่านหนึ่ง แจ้งว่าไม่มีทรัพย์สินรายได้ ปรากฏว่าพอลงเยี่ยมบ้านทราบความจริงว่ามีลูกที่เป็นข้าราชการเลี้ยงดูอยู่ อยู่ในบ้านใหญ่โต เราก็แจ้งเลยว่ายังไม่เข้าคุณสมบัติ เพราะเงินนี้ให้สำหรับผู้เดือดร้อนจริงๆนี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมต้องให้นักสังคมสงเคราะห์ลงเยี่ยมบ้านก่อนนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์นะคะ แอดมินก็จะปักลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ